สวัสดีมากครับ สายตรงเซียนบอลในคลิปนี้อยู่กับเพื่อนๆทั้งหมด สาม คู่นะครับ เริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษฮะเบรนท์ฟอร์ดเจอกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็สเปนคัพครับบอลถ้วยนะฮะแอตเลติโกมาดริดเจอกับบาร์เซโลนาและปิดท้ายที่เดนมาร์กคัพนะครับ เอ จี เอฟ อาร์ฮุสเจอกับมิดทิลแลนด์มาเริ่มกันที่คู่แรกครับจากศึกฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเบรนท์ฟอร์ดเจอกับอาร์เซนอลครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามครับ ผลงานในตารางคะแนนของสองทีมนี้ก็มีพื้นที่เว้นว่างระยะห่างจากกันเนี่ยชัดเจนอยู่นะเบรนท์ฟอร์ดนี่อยู่ในโซนกลางค่อนบนครับอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนแข่ง ยี่สิบห้า ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ สิบ ผลต่างประตูได้เสียบวกห้ามีอยู่ สามสิบเก้า คะแนนส่วนอาร์เซนอลก็ยังคงนำเป็นอันดับหนึ่งของตารางคะแนนอยู่ต่อเนื่องนะครับแข่ง ยี่สิบห้า ชนะ สิบเจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สามสิบสอง มีอยู่ ห้าสิบหก คะแนนก็วัดวากันแล้วแตกต่างห่างกันอยู่ สิบห้า คะแนนครับระหว่างสองทีมนี้เนี่ยนะฮะมีพื้นที่ห่างจากกันเยอะอยู่เหมือนกันครับ Head to Head เจอกัน สิบ ครั้งหลังสุดอาร์เซนอลทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะถือว่าข่มทิศแพ้ทางกันได้นะครับเบรนท์ฟอร์ดนี่ชนะได้แค่ครั้งเดียวฮะเสมอสองครั้งแล้วก็เป็นอาร์เซนอลชนะไปได้เจ็ดครั้ง ล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับอาร์เซนอลก็ชนะขาดมาสองประตูต่อศูนย์เลยครับถือว่าทำผลงานออกมาได้หล่อกว่านะในการเจอกันนัดล่าสุดของคู่นี้ที่หมุนมาปะกันโดยตรงเนี่ยนะครับ เกมนัดล่าสุดเบรนท์ฟอร์ดผลงานดีครับบุกไปชนะนิวคาสเซิลมาสามประตูต่อสองเลยนะชนะติดต่อกันมาสองเกมติดแล้วครับผลงานคือหล่อเลยครับนัดล่าสุดของพวกเขาในขณะที่อาร์เซนอลนัดล่าสุดก็ไม่ขี้เหร่ครับเล่นในบ้านนะเอาชนะซันเดอร์แลนด์มาสามประตูต่อศูนย์นะครับนี่ก็เก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับทั้งบอลลีกบอลถ้วยและฮะฟอร์มของอาร์เซนอลในช่วงหลังนี้ ในส่วนของ line up เบรนท์ฟอร์ดน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับหน้าเป้านี่ทำประตูได้ด้วยกันทั้งสองคนเลยนะรวมกันห้านัดหลังยิงได้ห้าประตูนะครับ ก็ถือว่าเกมรุกใช้ได้ครับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงเวลานี้ในขณะที่อาร์เซนอลนัดนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับเกียวเคเรสครับนัดล่าสุดยิงได้สองประตูเลยนะฟอร์มเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับห้านัดหลังยิงได้สี่ลูกไม่ขี้เหร่นะครับถือว่าหล่อเลยทีเดียวเถอะนะฮะก็น่าจะอยู่ในช่วงฟอร์มที่กำลังมั่นใจครับนัดนี้ก็น่าลุ้นติดตามเชียร์อยู่เหมือนกันนะว่าจะทำประตูได้ให้กับทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับมีโอกาสได้ลุ้นเลยฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้อาร์เซนอลเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งครบลูกผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าสนใจครับเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นนะได้เครดิตตรงนี้เข้ามาบวกช่วยเสริมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นทีมรองไปฮะเบรนท์ฟอร์ดน่าสนใจมากกว่าส่วนราคาสูงตามตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งคิดว่าสามประตูไม่น่ามาถึงดึงไปที่ราคาต่ำก็น่าจะปลอดภัยกว่าฮะสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ชัดเจนว่าผลงานของอาร์เซนอลดูดีกว่าครับแต่ว่านัดนี้เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านอย่างที่บอกไปนะช่วงหลังนี้ก็ชนะติดต่อกันมาด้วยนะครับคิดว่านัดนี้พวกเขาน่าจะมีแต้มมีคะแนนครับขอฟันธงไปเลยนะคู่นี้จบลงด้วยการที่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มานวมไปที่ทีมรองอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่น่าเกลียดถือว่าให้เครดิตราคาภาษีของการเป็นเจ้าเจ้าถิ่นเข้ามาช่วยเสริมช่วยบัฟเนี่ยนะครับเชื่อว่านัดนี้ไม่แพ้ฮะเพราะฉะนั้นจัดกระหน่ำไปที่ทีมรองก็เป็นอะไรที่น่าจะได้เครดิตได้เห็นมากที่สุดครับคู่นี้ คู่ต่อมาย้ายมาดูโคปาเดลเรย์ครับบอลถ้วยนะฮะจากประเทศสเปนครับแอตเลติโกมาดริดเจอกับบาร์เซโลนานะครับลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามฮะ Head to Head สำหรับคู่นี้ สิบ นัดหลังสุดบาร์เซโลนาข่มยับเลยนะแอตมาดริดชนะได้ครั้งหนึ่งนะครับเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็บาร์เซโลนาชนะไปได้ถึง แปด ครั้งครับล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบห้า บาร์เซโลนาก็ชนะขาดมา สาม ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับเกมนัดล่าสุดแอตเลติโกมาดริดไม่ดีฮะในลีกนะครับแพ้กับเรอัลเบติสมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งผลงานถือว่าเสียหายเลยครับแต่คาที่ตุยคาบ้านครับในขณะที่บาร์เซโลนานัดล่าสุดก็ในลีกนะครับทำผลงานได้ดีฮะชนะมายอร์ก้ามา สาม ประตูต่อศูนย์เลยชนะต่อเนื่องมาครับช่วงหลังนี้สำหรับบาร์เซโลนานะฟอร์มก็น่าจะกำลังมั่นใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับบาร์เซโลนาในช่วงนี้ฮะ ข้ามมาดูในส่วนของ line up แอตเลติโกมาดริดน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับเกมรุกก็ยังคงไว้วางใจไม่ค่อยได้นะยิงประตูได้น้อยเกินไปนะครับจูเลียนอัลวาเรสเนี่ยห้านัดหลังไม่มีประตูด้วยนะครับก็มาลุ้นเกมนี้นะฮะน่าสนใจว่าจะยิงประตูได้หรือเปล่าในขณะที่บาร์เซโลนานัดนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเฟอร์รานตอเรสห้านัดหลังยิงได้หนึ่งประตูก็ไม่ถึงกับดีอะไรนะพอได้ลุ้นได้เชียร์แล้วครับที่เด็ดจริงๆอยู่ที่ลามินยามาลฮะห้านัดหลังยิงได้สี่ประตูบวกหนึ่งแอสซิสต์ผลงานอย่างหล่อนะครับแม้ว่าตัวจริงยังเจ็บเพียบเนี่ยแต่ว่าที่มีอยู่ที่เห็นเนี่ยก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับขุมกำลังของบาร์เซโลนาฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้บาร์เซโลนาเป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอครึ่งให้มาแบบนี้นัวทีมรองแอตเลติโกมาดริดก็ไม่เสียหายครับอย่างที่บอกไปครับแม้ว่าตัวของบาร์เซโลนาจะยังน่ากลัวอยู่แต่ว่าตัวจริงตัวทีเด็ดตัวความหวังเนี่ยหลายๆตัวยังบาดเจ็บอยู่นะครับสภาพความพร้อมของทีมไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นนัดนี้ให้ราศีของการเป็นเจ้าภาพของแอตเลติโกมาดริดเข้ามาช่วยเสริมครับชื่อว่าไม่แพ้จัดนัวทีมรองไปก็ไม่น่าเกลียดส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งมองว่าสามประตูมีโอกาสมาถึงแต่ไม่คิดว่าจะดึงดันไปเกินกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นดันไปที่ราคาต่ำน่าจะ safe zone มากกว่าคู่นี้ยิงรวมกันไม่น่าเกินสามลูกครับสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ชื่อชั้นราคาภาษีจริงๆแล้วก็ไม่ได้หนีกันไกลสักเท่าไหร่นะแอตเลติโกมาดริดแม้ว่าจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่านัดนี้มาเจอกับบาร์เซโลนาในบอลถ้วยครับเชื่อว่าต้านอยู่เอาไหวนะฮะก็ฟันธงฮะให้คู่นี้จบลงด้วยการที่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็เน้นนัวไปที่ทีมรองนะแอตเลติโกมาดริดไม่น่าแพ้ละครับคิดว่าสู้ได้ต้านไหวนะฮะเพราะฉะนั้นจัดนัวทีมรองไปก็มีโอกาสได้กลิ่นได้เห็นไม่น้อยฮะ ปิดงบจบงานกันด้วยคู่สุดท้ายก็เป็นบอลถ้วยบอลคัพอีกนะครับเป็นเดนมาร์กคัพฮะระหว่าง เอ จี เอฟ อาร์ฮุส นะครับเจอกับทางฝั่งของมิดทิลแลนด์ครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งนะครับ Head to Head สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันโดยตรงก่อนหน้านี้มิดทิลแลนด์ทำได้ดีกว่านะ เอ จี เอฟ นี่ไม่เคยชนะได้เลยครับเสมอห้าครั้งแล้วก็มิดทิลแลนด์ชนะไปห้าครั้งล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จบลงด้วยการที่เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้เจอกันทีไรในส่วนใหญ่ใบแดงกับเพิ่มแล้วฮะถือว่าเป็นคู่เดือดกันเลยทีเดียวนะครับเกมนัดล่าสุดของ เอ จี เอฟ ผลงานดีครับชนะมา สอง ประตูต่อหนึ่ง เก็บ สาม แต้มเต็มได้ในบ้านของตัวเองนะครับในขณะที่มิดทิลแลนด์ในเกมนัดล่าสุดของพวกเขาก็ไม่ขี้เหร่เช่นเดียวกันครับเล่นในบ้านนะฮะก็ชนะมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง เก็บ สาม แต้มในบ้านได้เป็นผลสำเร็จเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับผลงานดีด้วยกันทั้งคู่ครับเกมนัดล่าสุดของสองทีมนี้ก่อนที่จะหมุนมาเจอกันเองในเกมนัดนี้เนี่ยนะฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เป็นบอลต่อเสมอเล่นใครก็ได้เชื่อไม้เชื่อมือเชื่อตีนมิดทิลแลนด์มากกว่าครับจัดนมมิดทิลแลนด์ไปน่าจะมีโอกาสได้กรีดได้เฮมากกว่าครับในส่วนของ Head to Head ก็ทำผลงานได้ดีกว่าทางด้านของ เอ จี เอฟ อยู่นะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ สาม ลูกครอบสามลูกครึ่งคิดว่ายิงประตูใส่กันไม่เยอะครับดันไปที่ราคาต่ำก็น่าจะปลอดภัยได้อยู่ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ชื่อชั้นราคาภาษีดูแล้วมิดทิลแลนด์น่าจะคุ้นปากคุ้นหูกันมากกว่าครับนัดนี้เจอกันในบอลถ้วยแต่ก็ยังเชื่อทางฝั่งของมิดทิลแลนด์ว่าจะสามารถชนะได้นะครับก็ฟันธงครับมิดทิลแลนด์เฉือนชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่มิดทิลแลนด์นี่แหละครับมีโอกาสได้กรีดได้เฮมากกว่าแม้ล่าสุดที่เจอกันโดยตรงจะจบลงด้วยกันที่เสมอกันนะครับแต่ว่าภาพใหญ่มวลรวมสิบนัดหลังสุดมิดทิลแลนด์ก็มีโอกาสชนะได้มากกว่าละฮะจากสถิตินะครับเพราะฉะนั้นจัดนัวไปทางฝั่งของมิดทิลแลนด์มีโอกาสได้กรีดได้เฮมากกว่าครับ สายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบน รองเบรนท์ฟอร์ดรองแอตเลติโกมาดริดและเน้นไปที่มิดทิลแลนด์อร่อยใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะก็ไปเพิ่มเติมเสริมข้อมูลกันได้ครับประกอบการตัดสินใจนะฮะในชุมชนสายตรงเซียนบอลครับมีข้อมูลให้พินิจพิจารณาเพิ่มเติมกันอีกเพียบเลยนะครับสถิติตัวเลขโกหกใครไม่ได้และนี่คือข้อมูลที่บอกไปในสไตล์เราสายตรงเซียนบอล